สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมนะฮะโต้ดีเจมชมพูเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ iPhone 13 Pro Max นะฮะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง iPhone 13 Pro Max ให้ทุกคนได้ดูนะฮะ มันจะสวยแค่ไหน จะเป็นยังไงนะฮะ ไปติดตามกันได้เลย โอเคครับทุกๆคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง iPhone 13 Pro Max สี Sierra Blue คือสีฟ้า สีใหม่นะฮะ ให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน ไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง iPhone 13 Pro Max กันฟึบโอ้โห ความสวยงามของเขาอื้อหือสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะฮะ ดูความเงางามของเขานะฮะ อื้อหือโอ้โห สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้อยู่หรือจ้องอยู่ก็ น่าโดนนะ น่าโดนมากๆเลยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็น iPhone 13 Pro Max นะฮะ ความจุ 128 กิกะไบต์สีฟ้านะฮะ สี Sierra Blue นั่นเองนะฮะ อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องก็จะมีนะฮะ เป็นคู่มือนะฮะ แล้วก็สายชาร์จที่เป็น Lightning เหมือนเดิม แล้วก็เป็นตัวพอร์ต Type C นะฮะ ให้ทุกคนได้เปลืองสตุ้งสตังค์ซื้ออะแดปเตอร์กันอีกแล้วนะ <laughs> ซึ่งอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้แถมมาอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือความงามความสวยงามของ iPhone 13 Pro Max สีฟ้านะฮะเงาวับเลยนะฮะ โอ้โห สวยมากๆสำหรับใครที่จ้องอยู่หรือว่าเล็งอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะ การช่วยตัดสินใจว่าจะซื้อสีอะไรดี อันนี้คือเป็นสีฟ้านะฮะ หน้าจอ โอ้ยังไม่ได้เปิดนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะ ก็สามารถเข้าไปเลือกชมนะฮะ แล้วก็ไปเลือกดูได้เลย มันจะมีวางขายทั่วไปนะฮะ ทุกช็อปนะฮะ แล้วก็มีที่ iStudio ด้วยนะฮะ ส่วนตัวผมนะฮะ ต้องลาไปก่อนนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ กับ SAMAKiDA Official นะฮะ มีอะไรดีๆ มารีวิว หรือว่ามีอะไรอัปเดต เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ